การศึกษาเนี่ยเป็นใบเบิกทางที่ดีมากเลยนะ จบด็อกเตอร์แล้วนะ ยังต่อผู้ช่วยศาสตราจารย์อีกอะก็ยังไม่หยุดพัฒนานะจ๊ะ ก็จะไปอีกค่ะ
และก็ยังคงไปต่ออย่างที่ตั้งใจไว้จริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางของการเป็นอาจารย์ การเป็นนักธุรกิจ ซึ่งต้องบอกว่าปัจจุบัน ดร.ม่านฟ้า อรปภัตรรับผิดชอบในหลายบทบาทมากๆ รวมถึงหน้าที่ความรับผิดชอบล่าสุด ในการเป็นคณะกรรมการนวัตกรรมเทคโนโลยีและการเรียนรู้ รวมถึงการเป็นคณะกรรมการฝ่ายสื่อและประชาสัมพันธ์ ของสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วย ซึ่งดร.ม่านฟ้าก็เผยว่ายังคงมี passion เต็มเปี่ยมในการทำทุกหน้าที่ให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
จะไปจนกว่าเราจะไม่มีแรงที่เราจะทำวันนี้พี่ยังมี passion อยู่ เป็นคนที่มี passion สูงมาก การรักตัวเอง การทำให้ตัวเองเนี่ย เดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง แล้วก็ตั้งใจทำทุกอย่างให้มันมั่นคงในชีวิตตัวเองอะสำคัญมากๆเลยนะคะ